สวัสดีครับ ผมนายวงศธรกันเกิดนะครับผมวันนี้จะมาทำการนำเสนอการจำแนกสิ่งปกคลุมดินนะครับผมในพื้นที่อำเภอปางศิลาทองนะครับ โดยใช้โปรแกรม Snap และ Google Earth Engine ครับ พื้นที่ศึกษานะครับผมคืออำเภอปางศิลาทองนะครับ ตั้งอยู่ในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 755.981 ตารางกิโลเมตรนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีลักษณะภูมิประเทศหลากหลายครับ ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ที่มีเกษตรกรรม มีแหล่งน้ำสำคัญอย่างแม่น้ำปิงนะครับที่ช่วยหล่อเลี้ยงพื้นที่เกษตรกรครับ ก็พืชหลักที่ปลูกนะครับผมได้แก่ ข้าว อ้อย ผักผลไม้ ยางพารา และมะพร้าวครับ นอกจากนี้นะครับผมยังมีพื้นที่ป่าที่มีความสำคัญต่อทางระบบนิเวศกระจายตัวอยู่ในบางพื้นที่ของอำเภอด้วยนะครับ หลักการจำแนกสิ่งปกคลุมดินนะครับผมกระบวนการจำแนกสิ่งปกคลุมดินนะครับในครั้งนี้นะครับอาศัยเทคนิค Supervised Classification นะครับผมซึ่งใช้ข้อมูลตัวอย่างที่ถูกต้องเป็นแบบในการฝึกโมเดลนะครับ ให้สามารถจำแนกประเภทของพื้นที่ได้แม่นยำนะครับผมนอกจากนี้นะครับยังมีการใช้ดัชนีสำคัญเช่น NDVI นะครับผมซึ่งจะช่วยในการวิเคราะห์ความเขียวของพืชพันธุ์นะครับผมแล้วก็ใช้ NDWI นะครับผมจะช่วยสำหรับการตรวจสอบพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำเพื่อช่วยในการจำแนกประเภทของพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ การจัดชั้นข้อมูลนะครับผมจากการวิเคราะห์ของภาพถ่ายดาวเทียมนะครับผมได้ทำการจำแนกพื้นที่ออกเป็น 5 ประเภทได้แก่ พื้นที่ป่าเป็นสีเขียวครับแล้วก็พื้นที่เกษตรกรรมครับเป็นพื้นที่สีเขียวอ่อนครับผมพื้นที่สีน้ำเงินครับผมคือพื้นที่น้ำนะครับพื้นที่เมืองครับคือพื้นที่สีแดงครับ พื้นที่ถูกเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผมคือพื้นที่สีเหลืองครับผมการจัดชั้นข้อมูลนี้นะครับอาจจะช่วยในการวิเคราะห์ให้มีความชัดเจนและสามารถนำไปใช้ในด้านต่างๆนะครับเช่น การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติครับและการวางแผนการใช้ที่ดินในอนาคตครับ ขั้นตอนการวิเคราะห์ในโปรแกรม Snap นะครับผมในส่วนของการใช้โปรแกรม Snap นะครับเริ่มต้นจากการนำภาพดาวเทียมนะครับและกำหนดขอบเขตพื้นที่ศึกษาจากนั้นทำการตัดภาพให้อยู่ในขอบเขตที่ต้องการครับและทำการ resampling นะครับผมเพื่อปรับความละเอียดของข้อมูลนะครับ จากนั้นนะครับทำการตั้งค่าระบบพิกัดให้ตรงกับมาตรฐานสากลครับและดำเนินการคำนวณค่าดัชนีต่างๆ เช่น NDVI ครับและ NDWI นะครับเพื่อไปใช้ในการจำแนกพื้นที่สุดท้ายนะครับผมทำการจำแนกสิ่งปกคลุมดินนะครับโดยเทคนิค Supervised Classification นะครับผ่านอัลกอริทึม Random Forest Classify ครับ ผลการปรับแก้ค่าพารามิเตอร์ Random Forest Classify นะครับผม Number of Training Sample นะครับอยู่ที่ 5,000 นะครับ Number of Test นะครับอยู่ที่ 10 นะครับ เป็นค่าแรกที่เราได้ทำการประมวลผลนะครับ หลังจากการประมวลผลแล้วเนี่ยยังมีข้อผิดพลาดอยู่เยอะเลยนะครับผมเราจึงเพิ่มค่า Training และค่า Test นะครับ เพิ่มค่า Training ขึ้นมาเป็น 10,000 และค่า Test ขึ้นมาเป็น 100 ครับ หลังจากทำการประมวลผลแล้วนะครับผมมีข้อผิดพลาดลดน้อยลงมาครับ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ เราจึงทำการเพิ่มค่า Training และค่า Test นะครับเป็น 10,000 กับ 150 นะครับ จะเห็นพื้นที่ป่าเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ยังมีการปะปนของชั้นข้อมูลอื่นๆอยู่นะครับผม ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการตั้งค่าพารามิเตอร์นะครับ มีผลต่อความถูกต้องของการจำแนกด้วยนะครับผม ขั้นตอนการวิเคราะห์ Google Earth Engine นะครับผม Google Earth Engine นะครับเป็นเครื่องมือที่สามารถประมวลผลขนาดใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็วนะครับ กระบวนการประมวลผลนะครับผมเริ่มจากการนำเข้าขอบเขตพื้นที่ศึกษานะครับ และข้อมูลภาพดาวเทียมครับ จากนั้นทำการแสดงผลข้อมูล สร้างชั้นข้อมูล และกำหนดคลาสข้อมูลเพื่อจำแนกประเภทสิ่งปกคลุมดินนะครับ ต่อจากนั้นนะครับใช้โมเดล Random Forest Classify นะครับในการจำแนกพื้นที่และทำการตรวจสอบผลลัพธ์ผ่าน Validation นะครับผมและ Error Matrix นะครับเพื่อประเมินค่าความถูกต้องของการจำแนกครับ วิธีการตรวจสอบความถูกต้องนะครับผมหลังจากผลลัพธ์จากการจำแนกแล้วเนี่ยเราได้ทำการตรวจสอบความถูกต้องโดยการเลือกจุดทดสอบทั้งหมด 100 จุดนะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็นพื้นที่ป่า 20 จุดครับ พื้นที่น้ำ 20 จุดครับ พื้นที่เกษตรกรรม 20 จุดครับ พื้นที่เก็บเกี่ยว 20 จุดครับ พื้นที่เมือง 20 จุดครับ จากนั้นนะครับนำจุดเหล่านี้นะครับไปเปรียบเทียบข้อมูลผ่าน Google Earth Pro นะครับผมและบันทึกผลลัพธ์ลงใน Excel ครับ เพื่อทำการวิเคราะห์และปรับปรุงผลการจำแนกให้มีความแม่นยำมากขึ้นครับ อภิปรายผลการศึกษานะครับผมจากการเปรียบเทียบผลลัพธ์ Snap และ Google Earth Engine นะครับพบว่า Google Earth Engine ให้ค่าแม่นยำที่สูงกว่านะครับโดย Snap เนี่ยจะมีค่าความถูกต้องอยู่ที่ 73% ครับในขณะที่ Google Earth Engine นะครับมีค่าความถูกต้องอยู่ที่ 96% ครับแสดงให้เห็นว่า Google Earth Engine นะครับมีข้อได้เปรียบในด้านการประมวลข้อมูลขนาดใหญ่และสามารถจำแนกสิ่งปกคลุมดินได้แม่นยำมากกว่านะครับในขณะที่โปรแกรม Snap นะครับผมมีข้อดีในเรื่องของการรองรับการทำงานแบบออฟไลน์ครับและสามารถใช้งานได้ไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตครับผมอย่างไรก็ตามนะครับการเลือกใช้เครื่องมือขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของการทำงานที่เราวิเคราะห์นะครับผม สรุปผลการศึกษานะครับ จากการศึกษาพบว่านะครับโปรแกรม Snap และ Google Earth นะครับสามารถช่วยให้การจำแนกสิ่งปกคลุมดินนะครับมีความแม่นยำสูงขึ้นนะครับ การใช้ดัชนี NDVI และการใช้ดัชนี NDWI นะครับมีบทบาทสำคัญในการแยกประเภทของพืชพันธุ์และแหล่งน้ำนะครับ Google Earth Engine นะครับผมมีข้อได้เปรียบเรื่องความเร็วและการใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์โดยไม่ต้องติดตั้งซอฟต์แวร์นะครับผมในขณะที่ Snap นะครับเหมาะสำหรับการทำงานที่ต้องการความละเอียดสูง และสามารถปรับแต่งค่าต่างๆ ได้อย่างอิสระนะครับ ดังนั้นนะครับผมการใช้เครื่องมือที่เหมาะสมนะครับควรพิจารณาจากลักษณะของงานและข้อจำกัดที่มีในการใช้งานนะครับผม ก็ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ